สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ไม้ที่เจริญเติบโตได้ทุกฤดูกาล หน้าแล้งเขาก็โต หน้าฝนก็โต การเจริญเติบโตของเขา คือการแตกเปลือกไม้ ขยายลำตัว ให้ใหญ่ขึ้น ไม้ยูคานี้ไม่ได้ปลูก ขึ้นเองตามธรรมชาติ แตกเปลือก เปลือกอ่อน เติมโตดีทุกฤดูกาล ขนาดแล้งจัดๆ ความร้อนมีแต่ระดับ สี่สิบ องศาขึ้น ก็ยังโตได้ เป็นไม้เนื้ออ่อน ขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ได้ปลูก ไผ่ตรงกิมซุงหรือตรงรุนแรง เป็นไม้ที่ปลูก ซื้อกล้าพันธุ์มาต้นละเจ็ดสิบบาท ไม้พยุง ซื้อต้นพันธุ์มาปลูก ช่วงนั้นต้นละยี่สิบห้าบาท เติบโตดีทุกสภาพดิน ขอบคุณครับที่รับชม